ประเทศเวียดนามดีจริงไหม สวยแค่ไหน แล้วทำไมใครๆ ต่างก็อยากมา ตามผมมาดูกันเลยดีกว่าครับอ้อผมโทนี่คกุซัง ลุย สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เพื่อนๆกำลังอยู่กับผม โทนี่คุกุซังในรายการ The Outdoor Diaries ตอน Road to Sapa สำหรับในทริปนี้นะคะพวกเราก็จะขออนุญาตพาเพื่อนๆ บินลัดฟ้าไปเปิดหูเปิดตา เที่ยวชมประเทศเวียดนาม ดินแดนแห่งธรรมชาติและวัฒนธรรม และเนื่องจากในทริปนี้จะเป็นการเดินทางที่ค่อนข้างยาวนานพอสมควร พวกเราจึงจะขอแบ่งเป็น part by part นะครับ เริ่มต้นด้วย Alive in Hanoi
ครับผมในที่สุดก็เดินทางมาถึงแล้วนะ ตอนนี้ก็มารอขึ้นรถบัสอยู่นะครับผมเพื่อที่จะเข้าเมืองนะ เหมือนรถบัสจะมาถึงแล้วด้วยครับผม ตอนนี้ต้องไปแล้วครับผม <laughs> ไปลุยกันนะ ครับผมหลังจากที่พวกเรานั่งรถบัสมาลงกันที่บริเวณสถานีรถไฟฮานอยนะครับผมที่เราเลือกมาที่นี่เพราะว่าเราจะมาเก็บกระเป๋านะ <laughs> มาฝากกระเป๋าเพื่อที่จะได้เดินเที่ยวต่อในเมืองได้เลยอ๋อแล้วก็รถบัสที่เรานั่งมาที่สถานีรถไฟฮานอยนะผมเป็นจะเป็นรถบัสสาย แปดสิบหก นะค่าใช้จ่ายนี่ก็ตกคนละประมาณ ตีเป็นเงินไทยเลยแล้วกันประมาณสัก ห้าสิบหกสิบ บาทนะครับผมแล้วก็ค่าฝากกระเป๋านี่ก็ประมาณร้อยหนึ่งนะเรียกว่าก็เสียเงินคนละหนึ่งร้อยหกสิบ บาท เพื่อที่จะมาเก็บกระเป๋านะครับผมแล้วก็จะได้ไปเที่ยวได้เลยนะไม่ต้องไปโรงแรมก่อน คือมาถึงปุ๊บออกจากสนามบินมาเก็บกระเป๋าแล้วเดี๋ยวพวกเราก็จะไปเดินลุยกันเลยครับผมไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมลุย ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับผมขออนุญาตรีวิวเครื่องเก็บกระเป๋านะจริงๆมันใช้ง่ายมากเลยมันเป็นภาษาอังกฤษเนาะก็แค่จิ้มแล้วก็กดเลขของตู้นะผมมันจะมีเลขบอกนะเลขแปดเลขสิบเลขเจ็ดเลขเก้าอะไรแบบนี้นะผมก็คือกดเลขเสร็จปุ๊บก็กดเลขตู้แล้วเขาจะมีให้ตั้งรหัสตั้งพินนะผมแล้วก็ใส่เงินลงไปก็นี่นะครับผมราคาตามนี้นะ อ่าราคาประมาณนี้มีตั้งแต่ สี่ ชั่วโมง แปด ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมง ไปจนถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะผมราคาก็จะปรับไปก็แล้วแต่เพื่อนๆว่าจะฝากนานแค่ไหนนะผมซึ่งผมว่ามันสะดวกมากนะก็คือไอ้กระเป๋าเดินทางใบใหญ่เนี่ยเนี่ยเราสามารถยัดได้อย่างสบายๆผมคือเอากระเป๋าเดินทางมาเก็บปุ๊บเพื่อนๆก็จะเที่ยวได้เลยครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะสำหรับการเดินเที่ยวที่อ่าเมือง Hanoi นะครับผม Yeah, I think can. ครับผมหลังจากที่เราเดินเล่นมาสักพักหนึงนะผมตอนนี้พวกเราก็แวะมาทานข้าวนะผมเป็นร้านแบบสตรีทฟู้ดนะเพราะว่านั่งรับประทานริมถนนเลยนะผมแล้วก็เมนูที่เรามาทานวันนี้จะเป็นบุญจ่านะเหมือนจะเป็นต้มเนื้อนะครับผมกินกับเส้นหมี่นะอ่ะผมให้ดูนะอันนี้ต้มเนื้อนะครับผมกินกับเส้นหมี่แบบนี้นะแล้วก็มีพริกมีมะนาว มีพริกกระเทียมมะนาวให้นะครับผมแล้วก็ มีตัว spring roll ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาลองดูนะว่าเวียดนามสตรีทฟู้ดจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมอ่ะเดี๋ยวจะมาให้ฮานะชิมให้ดูนะ มันจะเป็นเหมือนกับน้ำซุปนะครับผมแล้วก็มีเนื้ออยู่ข้างบนอ่าเดี๋ยวให้ฮานะลอง How is this good? อืม good นะครับผม อ่าฮานะบอกว่ารสชาติค่อนข้างหวานนะครับเขาก็จะมีเครื่องปรุงให้ปรุงอะนะเดี๋ยว เนื่องด้วยสถานที่มันคับแคบนะผมเดี๋ยวผมชิมแล้วเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังดีกว่านะว่ามันเป็นยังไง กินซะอิ่มเลยนะเกือบหมดเลยนะผม อันนี้คือเก็บไว้ให้ฮานะกินนะ คือจะบอกว่ามันเป็นสตรีทฟู้ดเวียดนามมื้อแรกของผมที่อร่อย อร่อยมากครับผมคือร้านนี้มันอร่อยมากๆจริงๆนะผมประทับใจมากเลยทึ่งมากเลยคือชิมไปปุ๊บรสชาติน้ำซุปมันเนี่ยเปรี้ยวๆหวานๆนะครับผมเออมันแปลกๆดีแล้วก็จะมีผมไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อวัวเนื้อหมูหรือว่าเนื้อไก่เลยเขาใส่ผสมกันมาไม่รู้นะครับผมคือเขาจะมีเนื้อสัตว์มาในซุปเปรี้ยวๆหวานๆแล้วเพื่อนๆก็สามารถเติมพริกเติมกระเทียมเติมน้ำปลาอะไรพวกนี้ได้เองนะผมกินคู่กับเส้นหมี่แล้วก็จะมีปอเปี๊ยะทอดมาให้ด้วยคือรสชาติมันอร่อยมากแล้วก็เท่าที่ผมดูเนี่ยจริงๆคืออยากจะถามเขามาแต่ว่าคนลูกค้าเยอะมากคือเท่าที่เห็นคือถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นเนี่ยลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดนะผมคือคนผลัดกันเดินเข้าเดินออกมาทานเนี่ยคือร้านนี้มันเด็ดมากอ้อร้านนี้นะผมชื่อร้านเนี่ยผมขึ้นให้ดูนะเพราะว่า อ่านไม่ออกนะผมจำไม่ได้เดี๋ยวหาวิธีขึ้นให้ดูเลยว่าชื่อร้านอะไรแต่ว่าจะอยู่ในโซนของย่านเมืองเก่านะผมใกล้ๆกับพวกอ่า ทางรถไฟอะไรพวกนี้นะผมคือมันอร่อยมากเด็ดนะผมนะเพื่อนๆมาที่ Hanoi ผมว่าร้านนี้เป็นร้านห้ามพลาดผมแค่มื้อแรกเนี่ยก็เด็ดสุดๆแล้วประทับใจแล้วผมก็ นะห้ามพลาดนะผมร้านนี้เป็นร้านห้ามพลาดร้านหนึ่งที่เมือง Hanoi นะครับผม ครับผมก็หลังจากที่พวกเรารับประทานอาหารเสร็จแล้วนะ พวกเราก็มาดื่มกาแฟกันต่อนะผมที่คาเฟ่เก๋ๆน่ารักน่ารักแห่งหนึ่งนะอ่าบรรยากาศจะเป็นแบบนี้ครับผมคือจริงๆมันอยู่ในห้องนะแต่ว่าเราสามารถมองไปเห็นวิวข้างนอกได้คือจะเห็นตัวแม่น้ำเลยนะครับผมแล้วก็ที่ทีเด็ดของที่นี่คือจะเป็นตัว Signature Coffee ที่เป็นเอ่อนี่ครับผมอ่า Coconut Coffee นะแล้วก็จะมีตัว Yogurt Coffee ด้วยครับผมซึ่งพูดตรงนะเท่าที่ผมเห็นเนี่ยคือทุกโต๊ะเขาออเดอร์เหมือนกันหมดเลยนะครับผมคือ one coconut coffee แล้วก็ yogurt coffee นะครับผมผมว่ามันก็เป็นอะไรที่แปลกนะยังไม่ได้ชิมเดี๋ยวจะขอลองชิมดูเลยแล้วกัน ของที่ good
Interesting. But it's good, it's good.
ฮานะบอกว่ามันแปลกดีครับผมแล้วมันก็อร่อยดีนะมันค่อนข้างน่าสนใจมันแปลกดีเดี๋ยวผมขอลองหน่อยแล้วกัน
At first, like, mm, but actually after that, it's good.
อืม actually it's good <coughs> ลืมไหมผมว่าจะพูดอะไรพี่จะบอกมันก็อร่อยดีครับผมเป็นรสชาติสัมผัสแรกเนี่ยผมว่ามันเหมือนน้ำเต้าหู้นะ <laughs> เออแต่ว่ามันเป็นโยเกิร์ตนะผม แต่พอสักพักหนึ่งมันก็เออโอเครสชาติดีขึ้นนะผมคือตรงนี้สถานที่มันค่อนข้างแคบนะระหว่างที่ผมพูดเนี่ยก็คือพี่ๆพนักงานเขาก็เดินไปเดินมารวมถึงลูกค้าท่านอื่นด้วยนะผมคือที่นี่เขาจะชอบอยู่กันแบบเล็กๆนะผมใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่ามากๆเลย <laughs> คือนั่งเบียดๆกันนะผมแล้วก็มีคนเดินไปเดินมานะแต่ก็ไม่เป็นไรโอเคสนุกดีครับผมเป็นบรรยากาศแบบ local local แล้วก็ street ดีครับผมส่วนไอตัว Signature Coconut Coffee เนี่ยมันอร่อยดีนะครับผมก็คือกินกาแฟเนี่ยค่อนข้างหอมแล้วก็ตัว coconut หรือว่าน้ำมะพร้าวเนี่ยมันไม่ได้กลิ่นแรงมากผมก็เลยมองว่าเออมันก็แปลกๆนะครับอร่อยดีจริงๆผมว่ามันเหมือน จริงๆมันก็คล้ายๆกาแฟบ้านเรานะแต่ผมว่าโอเคอร่อยดีครับผมมันจะมีความพิเศษของมันมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของมันเองซึ่งผมว่าเนี่ยแจ๋วดีนะผมก็เอาเป็นว่าเด็ดนะสำหรับที่คาเฟ่นี้เดี๋ยวผมขึ้นชื่อให้ดูเหมือนเดิมแล้วกันเพราะว่าจำไม่ได้ผมฮานาพามานะเป็น local ที่อยู่ในบริเวณโซนเมืองเก่านะผมว่า City Center นะผมก็ว่าเป็น ร้านหนึ่งเลยนะที่น่าสนใจผมถ้ามาก็มานะ แนวดีครับผมสำหรับร้านนี้ ครับผมตอนนี้พวกเราก็เข้ามาอยู่ในที่พักของพวกเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมแล้วก็ตอนนี้เริ่มตกเย็นแล้วนะก็เลยจะมาขออนุญาตสรุปเรื่องราวของครึ่งวันช่วงเช้าก่อนนะครับก็คือพวกเราเดินทางมาถึงที่กรุง Hanoi ประเทศเวียดนามเนี่ยในช่วงเช้านะครับผมประมาณสักเก้าโมงเนาะหลังจากนั้นพวกเราก็นั่งรถบัสออกมานะครับผมนั่งสายแปดสิบหกนะนั่งไปลงที่ Hanoi Train Station นะครับผมแล้วหลังจากนั้นพวกเราก็ฝากกระเป๋ากันแล้วก็ไป เดินไปเล่นในส่วนของเมืองเก่านะครับผมหรือว่า Hanoi Old Town ในส่วนของเมืองเก่าหรือว่า Hanoi Old Town เนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่รู้สึกว่าแปลกดีแล้วก็สนุกดีนะผมคือจะเป็นสถานที่ที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้เห็นวัฒนธรรมนะผมของผู้คนชาวเวียดนามนะแล้วก็ได้เห็นเรื่องราวต่างๆมากมายเลยรวมถึงของกินของใช้ของฝากคือมีของให้ซื้อเยอะแยะเลยครับผมแต่ว่ารูปแล้วก็วิดีโอต่างๆเนี่ยที่ผมถ่ายมาเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมากนักนะผมก็คือส่วนใหญ่จะไปอยู่ในร้านที่กินนะเพราะว่าในส่วนของตัวเมืองเก่านะครับผมจะเป็นร้านขายของซะเกือบหมดเลยแล้วก็คือทุกร้านเนี่ยเขาก็ตั้งใจที่จะขายของใช่ไหมครับผมทีนี้แล้วถ้าเราไปถ่ายรูปเนี่ยเขาก็จะพยายามจะเรียกเราให้เข้าไปใช้บริการนะผมคือถ้าผมไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเนี่ยผมรู้สึกว่าเออมันเหมือนแบบว่าไม่ค่อยแฟร์กับเขาคือเราแค่ถ่ายรูปเฉยๆแล้วเราไม่ได้ใช้บริการเขาแล้วผมก็รู้สึกว่าเออพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นร้านส่วนบุคคลนะผมคือผมค่อนข้างเป็นคนที่ให้ความเคารพในเรื่องของสิทธิส่วนบุคคลมากๆผมก็เลยเกรงใจนะผมเลยไม่ค่อยได้ถ่ายทั้งวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งมาเยอะเท่าไหร่ครับผมก็คือจะถ่ายเป็นบรรยากาศรวมๆผมคือพูดง่ายๆเกรงใจเขานั่นเองแต่ว่าผมจะบอกว่ามันเป็นจุดหนึ่งนะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าสนุกมากๆเลยโดยเฉพาะไปตามล่าหาของกินนะครับผมคือมันมีสตรีทฟู้ดที่น่าสนใจเยอะมากเลยแต่ว่าพวกเราได้มีโอกาสลองแค่ร้านเดียวเนาะอ๋อแล้วก็ในส่วนของอาหารนะครับผมที่เรากินไปในตอนมื้อกลางวันเนี่ยนั่นก็จะเป็นอาหารของที่กรุง Hanoi กันเลยนะครับผมคือจะหากินได้ที่นี่เท่านั้นนะซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็น special มากๆคือรสชาติอาหารนั้นก็อร่อยนะครับผมแล้วก็แปลกมากสำหรับผมเออผมรู้สึกว่ามันแปลกแล้วมันอร่อยมันครบเครื่องอ่ะกินแล้วมันเพลินมากแล้วก็เป็นอาหารท้องถิ่นเป็นอาหารพื้นเมืองของที่นี่นะผมเลยจะบอกว่ามันเป็นเมนูที่เพื่อนๆห้ามพลาดจริงๆครับผมมาแล้วต้องลองนะครับหลังจากเสร็จในครึ่งวันเช้านะครับผมก็คือจริงๆมันก็ไม่มีอะไรมากเลยคือพวกเราไปได้แค่โอทาวแล้วหลังจากนั้นคือมันร้อนครับผมคืออากาศช่วงนี้ค่อนข้างร้อนนะผมก็กลางวันก็สามสิบกว่าองศาผมเดินเล่นได้แป๊บเดียวจนพวกเรารู้สึกว่าเออมันร้อนแล้วก็เหนียวตัวมากแล้วก็เลยขออนุญาตนะผมกลับมาที่โรงแรมพอมาถึงที่โรงแรมเนี่ยก็มาอาบน้ำแล้วก็นอนพักผ่อนนะผมโรงแรมที่พวกเราเลือกใช้เป็นที่พักของพวกเราในกรุง Hanoi ในทริปนี้นะครับผมพวกเรามาพักกันที่โรงแรม ยี่สิบสอง Landing Residence นะครับผมคือที่นี่เขาก็จะเป็นโรงแรมที่ไม่ได้อยู่ในส่วนของ City Center หรือว่า Old Town นะผมแต่เขาจะอยู่ในย่านธุรกิจอีกย่านหนึ่งนะซึ่งผมรู้สึกว่าเออที่เนี่ยเป็นโรงแรมเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับผมแต่ว่าเต็มไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยครบครันเลยแล้วก็บรรยากาศดีผมติดถนนนะเนี่ยคือเพื่อนๆจะได้ยินเสียงรถเสียงบีบแตรเสียงอะไรรบกวนนิดหน่อยบ้างนิดหน่อยเนี่ยเพราะว่า location เนี่ยครับผมคืออยู่ติดถนนเลยคือเพื่อนๆเนี่ยสามารถมาพักผ่อนแล้วก็ยังสามารถชมวิวชมบรรยากาศเมืองต่างๆของที่นี่ได้นะผมผมก็เลยขอแนะนำไว้นะผมสำหรับเพื่อนๆที่มาเที่ยวที่
กรุง Hanoi ประเทศเวียดนามเนี่ยโรงแรมนี้เป็นอีกหนึ่งที่พักที่น่าสนใจมากๆเลยนะผมสำหรับใช้ในการพักผ่อนนะแล้วก็อีกหนึ่งสาเหตุหนึ่งนะผมที่เราเลือกที่นี่เนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วทริปของพวกเรานั้นพวกเราตั้งใจที่จะไปซาปาใช่ไหมครับผมแล้วทีนี้จริงๆแผนแรกครับผมคือ พวกเราตั้งใจว่าโอเคมาถึง Hanoi ในช่วงเช้าใช่ไหมครับเที่ยว Hanoi เสร็จปั๊บจะ take night train เพื่อที่จะไปโผล่ที่ซาปาในช่วงเช้านะผมแต่ว่า night train มันเต็มนะผมคือจริงๆก็ไม่ได้เต็มหมดหรอกครับผมแต่ว่าพวกเราอยากได้เป็น private cabin หรือว่า cabin ที่นอนกันแค่ สอง คน แต่ cabin ที่นอนได้แค่ สอง คนเนี่ยมันเต็มหมดนะครับผมมีแต่ share cabin ขนาดว่า share cabin เนี่ยผมจะแบบซื้อตั๋วแบบเหมาเลยครับผมที่นอนสี่ที่ใช่ไหมผมจะขอซื้อแบบเหมา cabin เดียวเนี่ยสี่ที่เลยเขาก็บอกไม่มีมีแต่แบบต้องไปแชร์คือจะเหลือแต่ชั้นบนอย่างเดียวเลย ซึ่งผมก็รู้สึกว่าเออถ้าไปนอนรวมกับคนอื่นอีก สอง คนเนี่ยแล้วแถมได้นอนชั้นบนอย่างเดียวเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสะดวกไม่ค่อยมีความเป็นส่วนตัวนะผมอาจจะทำให้พักผ่อนไม่เต็มที่ แล้วพอพรุ่งนี้ที่เราต้องไปลุยซาปาต่อเนี่ยมันก็เลยอาจจะทำให้ไม่สนุกนะผมอาจจะมีอาการเหนื่อยล้าเพราะว่าพักผ่อนไม่เต็มที่กลัวจะเที่ยวไม่สนุกพวกเราก็เลยตัดสินใจที่จะเลือกมาพักที่โรงแรมนี้ เพราะว่าที่โรงแรมนี้เนี่ยมันจะอยู่ติดใกล้ๆกับพวกบริเวณ bus station ของ agent รถบัสต่างๆนะผมก็คือตื่นเช้ามาเนี่ยเพื่อนๆนั่งรถหรือว่าจะเดินไปที่ bus station หรือว่า bus office ของ agent รถบัสต่างๆเนี่ยใช้เวลาไม่นานเลยครับใช้เวลาเดินทางแค่ประมาณสัก ห้า นาที สิบห้า นาทีก็ถึงแล้วผมก็คือถ้าเดินเนี่ยสิบห้า นาทีถ้านั่งรถมันก็ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีแค่นั้นเองสำหรับเพื่อนๆที่จะไปซาปาแล้วคืนแรกเนี่ยอาจจะต้องพักที่ Hanoi ก่อนผมก็แนะนำที่นี่อยู่ในบริเวณโซนย่านนี้นะผมของโรงแรมนี้เนี่ยแล้วเพื่อนๆค่อย นอนพักผ่อนกันสักหนึ่งคืน แล้วตื่นเช้ามาก็ค่อยนั่งรถตู้ไปซาปาต่อนะผมแล้วก็ตอนนี้เริ่มตกเย็นแล้วผมเริ่มหิวแล้วเดี๋ยวจะออกไปหาอะไรรับประทานกันก็เดี๋ยวขอตัวไปหาของกินก่อนนะครับ
ครับผมมาเวียดนามทันทีนะก็ต้องมาลองร้านเบียร์นะครับผมอ่าตอนนี้ผมมาพาเพื่อนๆมาอยู่ที่เป็นร้านที่เขาขายเบียร์สดนะหรือว่าเป็นร้านเบียร์ผมก็ไม่แน่ใจนะผมเพราะว่าทุกคนที่มาที่นี่เนี่ยเขาสั่งเบียร์ทุกคนเลยนะผมแล้วเขาก็มีอาหารหลากหลายนะ แต่ว่าคือพูดตรงนะผมก็ไม่รู้หรอกครับผมว่าเขามีอาหารอะไรบ้าง เราก็เลยลองถามดูว่าเขามีอะไร recommend เขา recommend เป็น hot pot นะผม Hot pot แบบนี้เลยนะ แล้วคือรสชาติมันเนี่ยอร่อยนะผมเขามีเครื่องเคียงเป็นคล้ายๆกับหมูสามชั้นย่างหรืออ่าใช่ครับผมเป็นหมูสามชั้นย่างนะมีน้ำจิ้มไม่จิ้มเนี่ยรสชาติคืออร่อยแล้วแบบแจ๋วมากผมไม่เคยคิดมาก่อนนะว่าอาหารเวียดนามจะอร่อยได้ขนาดนี้ครับผมส่วนตัว hot pot เนี่ยชิมคร่าวๆแล้วอร่อยครับผมคือนี่คือแบบ มันเป็นเขาเรียกอะไรเป็นคืนแรกนะครับผมที่ได้มาดื่มเบียร์ที่เวียดนามนะผมมาดื่มเบียร์สดมานั่งในร้านที่เขาเป็นร้านดื่มแล้วกันนะเป็นร้านนั่งชิลนะผมแล้วก็มีอาหารให้กินนะผมแล้วสั่งอาหารมารับประทานแบบนี้นะผมรู้สึกว่าเออ แจ๋วอ่ะร้านนี้แนะนำมากๆเลย recommend มากๆเดี๋ยวผมจะแปะชื่อร้านใหญ่ๆนะผมแล้วก็บรรยากาศภายในร้านให้ดูนะผมเป็น บรรยากาศ รสชาติแล้วก็ เครื่องดื่มที่สุดยอดมากๆเลยครับผมสำหรับการมาเที่ยวเวียดนามนะถ้าเพื่อนๆมา Hanoi ผมแนะนำว่าห้ามพลาดร้านนี้ครับผมสุดยอดจริงๆ กำไป ว้าว ว้าว ว้าว
Where nature.
เลยจมูก ครับผมแล้วก็สำหรับรอบดึกนะสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเออไม่ควรพลาดเลยนั่นก็คือ เดี๋ยวมานั่งกินชากาแฟหรือว่าโยเกิร์ตหรือว่าไอศครีมนะผมริม street แบบนี้นะผมหรือว่าริมถนนนะนี่ บรรยากาศแบบนี้ครับผมซึ่งผมรู้สึกว่าเออมันก็แปลกดีนะเวลามาเวียดนามคือร้านแบบนี้จะมีอยู่เยอะแยะเลยครับผม ริมถนนเลยนะครับผมก็คือเพื่อนๆเดินเจอเนี่ยก็เข้าไปถามเขาได้เลยครับผมขอดูเมนูว่ามีอะไรบ้างนะ แล้วก็สั่งแบบที่ชอบมาครับผมก็จะมีจริงๆอ่าเขาเรียกอะไรครับผมก็จะมีคนเวียดนามนะผมที่เขามานั่งทานแบบนี้เยอะนะที่ผมเดินเห็นเขาเห็นเขานั่งทานก็เลยสงสัยครับผมว่าเขากินอะไรกันเขาทำอะไรกันก็เลยขอลองบ้างนะสรุปก็คือมันเป็นอ่าจะมีพวกชา พวกกาแฟ พวกไอศครีม แล้วก็โยเกิร์ตครับผมเราก็มาลองกันนะ นั่งกินริมถนนแบบนี้ครับผมบรรยากาศเนี่ยสุดยอดเลย
ไม่
ดื่มเพลินจะลืมถ่ายปิดคลิปกันเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่าสำหรับใน part แรกนะครับ Alive in Hanoi พวกเราก็จะขออนุญาตลาเพื่อนๆ ไปด้วยภาพบรรยากาศของอาหารมื้อเช้าของที่นี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบการเดินทางของพวกเราก็เชิญกด subscribe like share เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่เพื่อนๆ จะได้ไม่พลาดตอนต่อไปนะ ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะครับผม บ๊ายบาย